สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจทุกคนนะคะ ขอต้อนรับสู่เพจฟอร์ดกิฟของขวัญเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้กิฟจะมารีวิวตัวรุ่นรถ 4 ประตู XLT ค่ะ คันนี้นะคะเป็นคัน XLT สีน้ำเงิน 4 ประตูค่ะ ราคาค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ 934,000 บาทค่ะ คันนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เนี่ยพร้อมแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะนำไปส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ก็เลยมารีวิวให้พี่ๆดูก่อนนะคะ ว่าชอบไหมคะกับการแต่งรถแบบนี้นะคะ แล้วเขามีการแต่งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ กระจังหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะ เดิมทีเนี่ยตัว XLT เนี่ยจะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ แต่ตัวนี้ค่ะลูกค้านะคะ request มาค่ะ ขอเปลี่ยนกระจังหน้า Raptor นะคะ ก็เปลี่ยนให้เลยค่ะ โดยเฉพาะสัญลักษณ์ตัว Ford นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะ ตัดกับตัวสีดำแบบนี้นะคะ เห็นความเป็น Ford ชัดเจนค่ะ เสริมหล่อนะคะ ด้วยการใส่ไฟจิ๋วค่ะ มีอยู่ด้วยกัน 3 จุดสีส้มแบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟหน้าของตัวรถคันนี้ค่ะ ไฟหน้านะคะก็เป็น LED ค่ะ และไฟตัดหมอกก็เป็น LED เช่นกันนะคะ เสริมหล่อค่ะ ใส่ฝาครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านแบบนี้ค่ะทำให้ตัวรถนะคะ ดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัดกับตัวขอบโครเมียมนะคะ ของตัวไฟตัดหมอกแบบนี้ซึ่งติดตั้งมาแล้วจากโรงงานนะคะ มาฝั่งถัดมาบ้างค่ะ ในเรื่องของตัวซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อเดิมเนี่ยของตัว Next Gen นะคะ จะเป็นซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วค่ะ แบบเรียบนะคะ ตัวนี้เสริมหล่อค่ะ เปลี่ยนเข้าไปอีกนะคะ เป็นการติดตั้งตัวซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดนะคะลูกค้าจะสังเกตได้เลยค่ะว่าซุ้มเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ แต่มีความสวยงามเหมาะและก็พอดีนะคะ กับความดุดันของตัวล้อนะคะล้อนี่เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขาใช้แม็กอะไรนะคะ ตัวนี้นะคะใช้แม็กของตัวขอบ 20 ค่ะ ตัวซีรีส์ยางนะคะก็คือ 33 นะคะ คูณ 12.5 OR 20 LT นะคะ ตัวแม็กลายนี้นะคะ จะเป็นลายคลิปนะคะ เป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัดกับตัวสีดำแม็กเงาแบบนี้เลยนะคะ และยางเนี่ยจะมีความพิเศษนะคะ ตรงที่เขาเนี่ยใช้เป็นตัวยาง MT ซึ่งตัวยาง MT นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า All Terrain นะคะ จะเหมาะกับการตะกุยนะคะ วิบากนะคะ ที่ธุรกันดารนะคะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเวลาที่ออกทริปกันนะคะ ก็จะนิยมใช้กับตัวยางตัวนี้นะคะ ดอกยางใหญ่อย่างนี้นะคะโอเค กระจกมองข้างค่ะของตัวรุ่นรถ XLT นะคะ จะมากับพร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญคือสีเนี่ยเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถซึ่งต่างจากตัวรุ่นอื่นนะคะ รุ่นอื่นเนี่ยสีของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตหรือว่า Wildtrak ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นตัวสีเทานะคะ แต่ XLT เนี่ยยังคงเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถนะคะ มือจับก็เช่นกันนะคะ มือจับเปิดประตูรถคันนี้เนี่ยก็จะยังเป็นสีเดียวกับตัวรถ และก็คันนี้เนี่ยจะเป็นตัว Smart Entry แล้วนั่นก็คือมีกุญแจรีโมทอยู่กับตัวนะคะ ก็จะสามารถเปิดรถคันนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องกดล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะคะ มา บันไดข้างค่ะ มีมาอยู่แล้วนะคะ จากโรงงานติดตั้งสวยๆมาให้เลยแบบนี้นะคะ ทนทานหายห่วงค่ะ มีการร่องระบายน้ำแบบนี้ด้วยนะคะ เพิ่มเติมก็คือจะเป็นตัวคิ้วกันสาดแท้นะคะของ Ford เลยนะคะ ติดตั้งตัวราวหลังคาเพิ่มเติมค่ะ ดูด้านหลังนะคะก็คือสวยนะคะ พอเหมาะพอดีมากเลยสำหรับตัวรถ XLT สีน้ำเงินคันนี้นะคะ ขอบตรงนี้ก็มีเอาไว้ใช้สำหรับติดอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ เช่น roll bar นั่นเองนะคะ ไฟท้ายค่ะ ใส่ฝาครอบไฟท้ายเป็นตัวสีดำแบบนี้นะคะ จะเห็นสัดส่วนอย่างชัดเจนค่ะของตัวไฟท้ายนะคะ ว่ามีลูกเล่นนะคะแบบไหนบ้างนะคะ นี่ค่ะ แผ่นนะคะ ครอบฝาท้ายนะคะ ใช้สัญลักษณ์ของตัว Ford ค่ะ สีดำแบบนี้ไม่มีตัดขอบสติกเกอร์สีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นตัวสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ เว้นเบ้าแบนค่ะ ตัวรถรุ่นนี้นะคะ บอกแล้วว่า Next Gen นะคะเขาจะมีในเรื่องของตัวกล้องมองหลังมาให้เลยนะคะ ซึ่งแตกต่างจากตัวรุ่นเก่าค่ะ รุ่นเก่าเนี่ยเขาจะยังไม่มีกล้องมองหลังแต่ว่ามีเซ็นเซอร์ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ให้เลย แล้วก็ตัดตัว เป็นตัวกล้องมองหลังแต่ว่าตัดเซ็นเซอร์ออกไปนะคะ กันชนท้ายติดตั้งจากโรงงานก็จะเป็นสีนี้เลยค่ะ มา เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวรุ่นรถ XLT นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันบ้างนะคะ ว่าข้างในเขาเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ โอเค คันนี้นะคะออกแบบใหม่ค่ะ ตั้งแต่ด้านข้างประตูนะคะ ตัวนี้ก็จะบุนุ่มเอาไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มือเปิดประตูเนี่ยก็จะเป็นแบบใหม่ด้วยแบบนี้นะคะ นี่ สวิตช์นะคะที่ใช้เปิดปิดประตูหน้าต่างก็จะอยู่บริเวณนี้เลยนะคะ เบาะค่ะของตัวรถ XLT นะคะจะเป็นเบาะผ้าค่ะสีแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยจะยังไม่ใช่เป็นไฟฟ้านะคะ เป็น manual อยู่นะ ตัวนี้นะคะ จะมีปุ่มนะคะ เป็น Cruise Control ค่ะ เอาไว้ล็อกความเร็วได้นะคะ แล้วก็ Control ในเรื่องของตัวหน้าจอนะคะ ขนาด 8 นิ้วค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Push Start นะคะ Push Start แล้วถึงจะเป็นเกียร์ธรรมดาแต่ก็เป็น Push Start นะคะ แล้วก็หน้าจอค่ะ หน้าจอจะมีขนาด 10 นิ้วนะคะ เชื่อมต่อนะคะ ได้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของตัวโหมด Ford Pass เรียบร้อยแล้วนะคะ สั่งสตาร์ทรถได้จากทั่วโลกเลยนะคะ เบรกมือก็จะเป็นคอนโยกอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีตัวแท่นชาร์จ wireless เอาไว้นะคะอำนวยความสะดวกในการชาร์จนะคะ ถุงลมมีอยู่ด้วยกัน 6 ลูกค่ะ กระจกมองหลังลดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมี ช่องต่อ USB ค่ะ เอาไว้บันทึกภาพในการขับขี่ให้เลยนะคะ ไม่ต้องคอยรากสายโยงสายกันแล้วนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ปลดล็อกรถค่ะ โอเค ด้านหลังนะคะก็จะมีความกว้างขวางนะคะ เนื่องจากว่าตัวรถ Next Gen นะคะ ผ่านการออกแบบค่ะ เพื่อให้ห้องผู้โดยสารเนี่ยมีขนาดที่กว้างมากขึ้นกว่าตัวรุ่นก่อนๆนะคะ จะสังเกตได้เลยว่าจากเบาะคู่หน้านะคะ จะมีการ ตัดนะคะ ส่วนเว้าเข้าไปนะคะ ทางด้านหลังเนี่ยเพื่อไม่ให้ผู้โดยสารนั่งตอนหลังเนี่ยมีหัวเข่าเนี่ยชนกับเบาะนะคะ จะสังเกตได้เลย แล้วก็มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ พูดง่ายๆเลยว่าเย็นทั่วถึงทั้งคันแน่นอนค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นกระบะก็ตามนะคะ คุ้มค่ามากค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ XLT ค่ะ โปรดาวเริ่มต้นนะคะสำหรับเกียร์ออโต้นะคะ จะมีโปรดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 59,000 บาทค่ะ แล้วก็เกียร์ธรรมดาเนี่ยจะเริ่มต้นดาวอยู่ที่ 49,000 บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจนะโปรดาวนี้นะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่เลยค่ะ ไม่ต้องเดินทางมาถึงกรุงเทพนะคะ พร้อมกับส่งรถให้พวกพี่ด้วยเช่นกันค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ฝากพวกพี่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับไฟแนนซ์นะคะ โทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0654639956 0654639956 นะคะ ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ได้เลยทัก inbox เข้ามาได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ถ้าไม่รับแปลว่าหลับค่ะ คลิปวันนี้จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้กิฟของขวัญต้องไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ